การสืบสวนเนี่ยจะไปตามเจอตัวเนี่ยก็ไม่ใช่ เราจะไปเจอบุคคลอื่น ซึ่งอาจจะเป็นบุคคลผู้บริสุทธิ์ นะครับ บุคคลที่ทำความผิดแท้จริง อาจจะไม่ได้ถูกทำการจับกุม
จังหวัดก็ส่งข้อมูลกันไป ก็จะมีเอกสาร แล้วก็จะมีเป้าหมายที่จะให้เข้าไปดูแลแล้วก็ตรวจค้น ผลการปฏิบัติก็จะมีการตรวจยึดรถ ตามเป้าหมายที่ส่งมานะฮะ แล้วก็มีการขยายผล ในระหว่างขยายผลก็จะเจอรถอีกคันหนึ่งซึ่ง เอามาชำแหละ เพื่อที่จะ ไปกระทำความผิดนะฮะ แต่ว่าตรงเนี้ย ทางรถเนี่ยเป็นรถของจังหวัดมหาสารคาม ก็ดำเนินคดีทางโน้นไป
วันนี้ที่เราทำการแถลงข่าวเนี่ย เราไม่ต้องการให้ ผู้ที่ สุจริตหรือบริสุทธิ์ เพราะว่าคนที่ซื้อโดยที่รู้ว่าผิด รู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งผิดอยู่แล้วเนี่ยครับ อันนั้นคือเราต้องดำเนินคดี แต่คนที่ไปซื้อมาแล้วไปขายต่ออีกบุคคลที่3ซึ่งบุคคลที่3อาจจะไม่รู้ว่ารถคันนี้ ได้มาจากการกระทำความผิดหรือ แผ่นป้าย เป็นการกระทำความผิดมาเป็นการผิดกฎหมายมา ก็จะมีความผิดทั้งในเรื่องของการปลอมและใช้ และยังไปโดนความผิดฐานอื่นอาจจะเป็นการรับของโจร
ได้ดูนะครับ อยากให้ทางสื่อนะครับนำเสนอกับพี่น้องประชาชนรวมทั้ง ป้ายทะเบียนนะครับ ที่เราทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาก สื่อมวลชนนะครับประชาช่วยประชาสัมพันธ์ให้ทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ในการสังเกตป้ายต่างๆนะครับ
คร่าวๆไหม
ครับก็
คร่าวๆพี่คร่าวๆพี่
คร่าวๆนะครับตานะครับตาขนส่งที่เป็นตัวเงาสะท้อนนะครับ มันจะต่างกันนะครับ ระหว่าง
ตัวนี้
เนี่ยครับ
ที่ดู เทียบให้ดู
ครับ ลองตัวนี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบ
เทียบจริงปลอมที่เรียกว่าโฮโลแกรมนะครับสะท้อนแสง
จริงกับปลอมนะครับ ตัวสะท้อนแสงนะครับ แม้กระทั่งตัวเลขบาร์โค้ดข้างๆนะครับ จะเป็นเลขรันนะครับ ไม่ใช่เลขที่จะเหมือนกันทุกแผ่นนะครับแม้กระทั่งด้านข้างด้านหลังนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ มันจะมีมุมอย่างเงี้ยครับ มุมที่ให้เห็นนะครับ
อาจจะสังเกตยากหน่อยเพราะมันอยู่ด้านในต้องดูแล้วแต่จะมีสี
ครับ สีตัวสีของด้านหน้านะครับ ด้านหลังสีมันจะต่างกันอยู่แล้วนะครับ ตัวจริงกับตัวปลอมนะครับ ส่วนป้ายทะเบียนนะครับ ก็ป้ายทะเบียนเนี่ยมาสังเกต ครับมันจะมีตัวจริงนะครับ จะมีลายน้ำแล้วก็จะมีเลขนะครับกำกับแล้วมีขอสอนะครับ อยู่นะครับกำกับไว้ ส่วนของปลอมเนี่ยเลขจะไม่คม เลขมันจะไม่คมนะครับ ตัวหนังสือมันจะ ช่องไฟมันจะผิดนะครับ
ปิดไปไหม ตัวเจ้าหน้าที่ ไม่ยึดรถคือเจ้าที่ของ Finance ก็ทำผิดเอง ก็มีการเรียกเงินแถมว่า เอาป้ายทะเบียน ปลอมและ ป้ายเสียภาษีปลอมมาให้ ในราคาตอนนั้นที่ในก็ประมาณ 10,000 บาท